สวัสดีครับช่างเบงค์คลองหาดนะครับ วันนี้มารีวิวงานนะครับ ลูกค้าบอกให้ test ไงน้อยมาเช้านี่ไปยิงปลามา ไปแต่เช้าเลย ฝนตกครับ เปียกหมดเลย ไม่เจอปลาสักตัว อ่ะ มาดูปืนเนาะนี่
ตัวนี้เป็นท้าย
เป็นท้ายประดู่ต่อท้ายขี้เหล็ก ใส่รางมะค่านะครับ ช่วงช่วงชักเจ็ดสิบห้า
ทิ้ง
ปีกห้าสิบทิ้งไปห้าห้านะครับ เอ้ยทิ้งไปห้าสิบอ่ะ นี่นะครับ สวยๆงานแบบ เนี่ยดูลายไม้ดิโคตรงามอ่ะ เนี่ย ไม้มีแผลคือไม้สวยใช่ไหมครับ มันจะมีแผลไหมมันมันเลยสวย อ่ะ ดูนะ นู่นยิงตัวไฟแช็กไปเลยครับ
ขึ้นยัง
ขึ้นยางก่อน ไกโคตรนิ่มครับไม่ต้องกลัวเรื่องไกอ่ะ มาดูนะครับ ตัวไฟแช็กเห็นไหมเอ่ย
เดี๋ยวให้ซูมก่อน เออ รอบนี้เห็นว่ะ อ่ะ
นะครับ ดูนะครับ แตกเลยครับ ไปดูไปดู ยิงแตกเลยครับไฟแช็ก ไปดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวหาว่าช่างขี้โม้
อันนี้เทสเอ กระป๋องมิรินดาไปรอบนึงเข้าปาก
ครับ
รอบนี้ลองลองอีกรอบนึงเอาไฟแช็ก
มา ไปเช็คครับดูครับ ยิงแตกเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ เศษยังอยู่เลยนะครับ เนี่ยเศษนี่ครับ นี่ครับไปเช็ค โดนกลางเลยครับนี่ แม่นแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ
เล็กขนาดนี้ยังยิงโดนเนาะ
นู่นนะยิงจากในบ้านนู่นเห็นไหมเนาะ ปืนตั้งอยู่นู่นเลยครับนู่นครับ
น่าภาษาอะไรไฟ ปลาจะไม่โดนเนาะ
เออ โดนแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูปืนอีกรอบหนึ่งเออ นี่ครับชุดหน้าใครสั่งเข้ามาน่าจะได้รางมาค่ากันเกือบหมดเลยเนาะ
มีประดู่สักเส้นสองเส้น
ชุดหน้า อืมชุดหน้านี่สั่งรางมาค่าล้วนๆครับ
เลยเส้นนึงมั้ง แต่ใครที่สั่งพร้อมยิงเข้ามา รอบนี้
นี่ครับ
คงจะเป็นสิ้นเดือน
ดู
กันยาเลย
ครับดูตัวปืนกันอีกรอบนะครับ
โคตรสวยอะลายแบบ
สวยๆครับดูทิ้งปลายยาวๆห้าสิบเซน ขอเรียวขอแค่เชื่อช่างนะครับ เนี่ยทีแรกลำนี้เขาจะเอาช่วยช่างเท่าไหร่นะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบกว่านะครับช่างบอกไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกไอความแรงอ่ะมันเกี่ยวขึ้นกับการใส่ยางเนี่ยครับ เนี่ยยางกับปีกมันแมทกันไหม ถึง ถึงช่วงชักยาว แล้วก็มาใส่อยากอยากมาใส่ยางตึงก็ใส่ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องใส่ยางหย่อนถ้าถ้ายางแบบนี้มันใส่ยางแล้ว มันพอดีแมทกันหมดมันก็แรงครับ อ่ะโอเคยังไงก็ฝากด้วยเอยเดี๋ยวฝาก เดี๋ยวฝากช่างแบงค์ด้วยด้วยนะครับ นี่ครับ
พรุ่งนี้
ขอบคุณครับ
ส่งให้ลงสีอีกรอบนึง